อะไรของพวกมึงไอ้เหี้ยเขากำลังทะเลาะกับเขมรเขากำลังรบกับเขมรชายแดนไม่ปกติอย่ามาอาศัยสถานการณ์แบบนี้ชิงเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคเก่าๆอะไรของพวกมึงก็ลุมกระทืบทหารมาอยู่แล้วอย่าไปเอาคุณกันจอมพลังมาเป็นสะพานแล้วคุณพวกคุณก็เหยียบหลังเขา ไปถีบกองทัพอย่าทำแบบนั้นคือไอซ์โต้เดือดนะครับก็อย่างที่ท่านไปฟังกันนะ วันนี้ผมว่าสถานการณ์พรรคส้มนี่ตอนนี้กำลังแย่นะคือไปปล่อยให้ดราม่าเล่นดราม่ากันเยอะไปนะเล่นดราม่าเยอะไปจนกระทั่ง ผมว่าตอนนี้ติดลบอะประชาชนหลายคนก็ไม่เล่นด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคลิปเก่าของคุณไอซ์รัชนกก็ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลุงเลนะครับที่เอามาพูดถึง ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใครที่เอามาพูดถึงนะครับล่าสุดก็มีสำนักข่าวออนไลน์ที่มีชื่อเสียงเขาก็ขุดขึ้นมาเล่นนะฮะขุดขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาเล่นหรอกเขาขึ้นมาตอกย้ำว่าเฮ้ย การที่ยูจะเป็นคนดีไม่มีปัญหานะแต่ยูนี่มีปัญหา กับการมีคดีอยู่เนี่ย ซึ่งมันมีโทษจำคุกอยู่อะไรอยู่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยความผิดยูมันชัดเจนคือไปเอ่ยชื่อเอ่ยแสงทีนี้ ผมจะบอกงี้คุณไอซ์แกก็ปฏิเสธสู้นะครับแกก็บอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนพิมพ์แต่ฉันเป็นคนแชร์ไอ้เฮียแชร์กับพิมพ์เนี่ยแม่งก็แล้วตัวการ พี่น้องอย่าลืมนะไปแชร์อะไรเรื่องมินมินเมเมอะไรพวกนี้อย่าแชร์นะ ถ้าแชร์ไปแล้วถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ตัวเริ่มต้นนะมันมีสมมตินายกเป็นเริ่มสมมติป๋าหนุ่ยเป็นคนไปเริ่มต้นนะกูไม่ต้องไปเอากูเนี่ยไปเริ่มต้นแล้วพี่น้องเนี่ยอย่างพี่ต้นส้มไปแชร์เงี้ย พี่ต้นส้มเนี่ยมีโทษสนับสนุนนะไอ้มีโทษตัวการ รับและมีโทษเนี่ยตัวการคือรับโทษเท่าตัวการเลยนะครับทั้งที่ไม่ได้พิมพ์อะไรเลยแต่ไปแชร์ออกไปเนี่ยถือว่าเป็นการอะไรฮะเป็นตัวการร่วม นะครับภาษากฎหมายเขาเรียกตัวการร่วมรับโทษเสมือนตัวการ แต่คนที่อะไรฮะไอ้ที่ไปคอมเมนต์อะไรเนี่ยที่เอาตามกับผมไปด้วยสมมุตินะเอาตามกับผมไปด้วยไอ้พวกนี้เขาเรียกผู้สนับสนุนรับโทษ2 ใน 3ไอ้พวกนี้จะรับโทษ2 ใน 3นะครับ ต้องระวัง นี่คุณไอซ์แกก็พลาดไงทั้งโหนลักยิ้มทั้งคนนั้นคนนี้แกก็เอามาพูดกันเต็มไปหมดเลย อันนี้แหละเขาเรียกว่าบาดแผลที่มันอยู่ในใจแต่ถามว่าทำอะไรคุณไอซ์รัชนกได้ไหมทำไม่ได้เพราะเธอไม่เคยกลัวใคร นะใครลองไปปะทะกับเธอนะโดนหมดเลยขนาดกูยังไม่กล้าเลย กูว่าแพรรี่ไพวันนี่เขาเรียกว่าจัดจ้าน ในย่านนี้แล้วนะแม่งเจอไอซ์รัชนกเข้าไปเป็นไงสะบึมหึ่มเลยมึงงดสแวักแจ็คกันเป็นเดือนเลยเฮียโดนด่าทุกวันนะมึงเชื่อกูดิ นะครับและต่อมาเนี่ยนะฮะ เริ่มมีคนไทยหลายคนโดยเฉพาะยิ่ง พี่น้องชาวมุสลิมทางภาคใต้ คนที่เขามองว่าเรื่องนี้เนี่ยกันจอมพลังเนี่ยกลายเป็นเหยื่อก็ผมบอกแล้ว ผมพูดไว้ตั้งนานแล้วว่ากันจอมพลังคือเหยื่อ เป็นเหยื่อที่พูดง่ายๆว่า ลากมาเป็นสะพานให้คนบางกลุ่มเหยียบไปกระทืบทหาร แล้วทหารแม่งก็เก็บทรงไม่อยู่ กองทัพบาง โฆษกทบแม่งเก็บทรงไม่อยู่พอเก็บทรงไม่อยู่ปุ๊บ มันดูเหมือนว่า เขาไปถีบกันจอมพลังออกบอกเฮ้ยมึงไปจัดการเองเว้ย งานนี้กูไม่เกี่ยว งานนี้กองทัพไม่ได้ร้องขอ ผมก็บอกมันจะร้องขอหรือไม่ร้องขอคุณต้องมีความเป็นลูกผู้ชายกันสักนิดนึง หรือว่าท่านโฆษกท่านไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนอย่างที่ผมไปเล่าไปเมื่อคืนเนี่ย ท่านไม่เคยใช้สมาร์ทโฟนเลยหรือเปล่าหรือไงหรือท่านใช้โทรศัพท์หมุนใช้กดปุ่มจิ้มเอาอย่างเดียวท่านไม่เคยเห็นใช่ไหม YouTube หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ คือผมว่าโฆษกทบแกก็เห็นคือ คุณวินไทยเนี่ยแกเสียรางวัดมาตั้งแต่ไอ้สมัย ไอ้อะไรว่าปราสาทตีมุกแล้ว แกไปเสียรางวัดอยู่ตั้งตรงนู้น นะเดี๋ยวกูเปิดระบบแป๊บนะไอ้เฮียกูก็นั่งคุยเพลินลืมเปิดระบบเดี๋ยวแม่งไม่แจ้งเตือนนะฮะ แฟบหนึ่งนะพี่น้องของเรา ใจเย็นๆสักครู่ คือแกก็เสียทรงตั้งแต่ไอ้ศาลาตีมุกแล้วที่แกไปบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรไฟไหม้ปกติ มันเป็นการลามมาแล้วไอ้เปิดระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ลามมาเนี่ยหมายความว่ายังไงมีคนวางเพลิงแล้วมันลามมาแกบอกไม่ใช่ ไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนแล้วมันก็ลามเป็นเส้นตรงๆไปถึงศาลาตีมุกแบบไม่รู้ตั้งใจหรือตั้งใจไม่ทราบ นักข่าวเขาก็ถามว่าท่านรู้ได้ยังไงก็อ๋อไม่มีอะไรหรอกก็ทหารทางเขมรเขารายงานผ่านกองกำลังสุรนารีกองกำลังใช่ไหมสุรนารีมาเราก็มานั่งอ่านไปอ่านมาพิจารณาแล้วเราเห็นใจเขมร มันเป็นอุบัติเหตุมันเป็น เขาเรียกว่าภัยธรรมชาติที่มันตั้งใจมาที่ศาลาตีมุกเลยและขณะนั้นไอ้เหี้ย ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย เฮ้ยผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยพ่อเขาเป็นคนสร้างศาลาทุกวันนี้ยังจับมือหมามาดมไม่ได้เลยทุกวันนี้ ไม่รู้ใครเผาศาลาพ่อกูสร้างก็ไม่รู้ อยู่จนเกษียณจับมือเผาไม่ได้ ก็คิดเอาเองว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะ จริงไหมครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับแล้วครับว่ากองทัพเนี่ย คุณควรจะเปลี่ยนตัวไม่ใช่คุณว่าจะไปเอาคุณวินไทยเลยผมว่าแกกล้าๆกลัวๆไงก็ไม่รู้นะ ผมว่าเอาเสเบิร์ดมาดีกว่า พี่น้องเห็นเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเอาเสเบิร์ดมาเป็นโฆษกทบดีไหมถ้าดีกดหนึ่งให้ผมดูหน่อยวัดเสียงวัดคะแนนเสียงว่า FC ช่องผมเนี่ยชอบเสเบิร์ดไหม ผมว่าเสเบิร์ดเขาตรงไปตรงมาเขากล้าพูดเขากล้าทำนะ นะครับใช่ไหม พี่แฟตแมนนะครับ พี่วีโวนะฮะพี่ละซัดนะครับสวัสดีพี่สุปกรณ์นะฮะ พี่ทวิภพอะไรเนี่ยนะครับสวัสดีนะฮะจริงไหมกูว่าเสเบิร์ดดีกว่า จริงไหมครับเพราะอย่างน้อยแกก็เป็นคนด่าฮุนเซนคนแรกถ้าที่กูเห็นนะ ก็อย่างที่บอกอะผมว่าเอาเสเบิร์ดมาดีกว่าเพราะว่าตั้งแต่ผมเห็นทหารออกมาพูดก็เห็นแต่เสเบิร์ดเนี่ยมันฝากบอกไอ้ฮุนเซนด้วยนะอย่าเพิ่งรีบตาย รอดูความชิบหายประเทศมึงจากน้ำมือมึงก่อนโอ้โหเป็นคนเดียวเลยอะจริงๆแกสมควรแล้วใครวะที่ไปคัดตัวแกเล่นเป็นองค์ดำสมัยก่อนนะใครวะผู้กำกับคนไหนวะ นะ นั่นแน่ ฉะนั้นเป็นไงครับพี่น้องผมถึงบอกว่าอาการอย่างนี้ควรเปลี่ยนตัวแล้วโฆษกทบไม่ควรจะใช้คุณวินไทยแล้วมัน ไปย้ายคุณอะไรฮะเสเบิร์ด รู้สึกเสนี่เขาออกจากกองทัพไปแล้วนะไปอยู่บก.กองทัพไทยอ่ะไปเปลี่ยนตำแหน่งดีกว่าไปเอาแกกลับมาแล้วให้มาเป็นโฆษกกูว่าสะบึ้มหึมเลยนะครับเสเบิร์ดไปถึงปุ๊บอ๋อแล้วการจอมพลังเป็นไง เอาเขาซื้อแล้วเขาผิดไหม คุณกันจอมพลังเป็นคนซื้อ แต่ว่าคุณกันจอมพลังไม่ใช่คนใช้ ผู้ที่ใช้นะมันมีความผิด มีและใช้เสื้อเกราะซึ่งเป็นยุทธภัณฑ์นะมันมีความผิด ประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ใช้เสื้อเกราะ ไม่มีสิทธิ์ครอบครองเสื้อเกราะเว้นเสียแต่จะได้รับอนุญาต เท่านั้นเอง ทีนี้ถามว่าคุณกันจอมพลังทะลึ่งไปซื้อเกราะได้ยังไงมันก็มีหนังสือเอกสารเป็นหนังสือของทางราชการ เขาเรียกว่าหนังสือภายนอกหนังสือภายนอกคือครุฑอยู่ตรงกลาง นะครับส่วนหนังสือภายในหรือบันทึกข้อความจะมีครุฑอยู่ตรงไหนครับด้านซ้ายมือตัวเล็กๆนะครับที่หัวเขียนว่าบันทึกข้อความอ่ะกราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้จะไม่สั่นกระดิ่งนะฮะก็ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเองว่าวันนี้สมควรจะโดเนทให้ผมหรือไม่นะฮะ วันนี้ไม่สั่นกระดิ่งแต่ยังคงขึ้นคอพวงมาลัยเหมือนเดิมกราบขอบพระคุณมากพี่ล็อกกี้ไอพี่ล็อก777สวัสดีครับ นะฮะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณกันจอมพลังไปซื้อเสื้อเกราะไปสั่งทำไม่ใช่ไปซื้อนะต้องเข้าใจก่อนเริ่มต้นคือการไปสั่งทำ นะครับปฐมเหตุคือ ตำรวจตระเวนชายแดนร้องขอไปผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจถึงหัวอกตำรวจนะฮะ งบประมาณถูกตัดทุกปี งบประมาณด้านความมั่นคงภายในประเทศที่ตำรวจเนี่ยมีหน้าที่นะครับดูแลความสงบภายในดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ให้ขัดต่อศีลธรรมอันดีเนี่ย ถูกตัดงบประมาณทุกปีงบประมาณไม่พอใช้คุณคิดดูเนี่ย เอาง่ายๆนะอย่างชุดสืบเนี่ย สืบเนี่ยแม่งต้องใช้รถช่วยราชการอ่ะ บางคนถามป๋ารถช่วยราชการแม่งคือก็คือรถที่รถเถื่อนจับมาเนี่ยแหละ ที่ไปตรวจยึดไปจับยึดมาเนี่ยแหละนั่นนะแล้วก็เขาเรียกว่ารถช่วยราชการ ก็เอารถพวกนี้ไปขับไปขี่ผมบอกเลยบางคันก็ไม่ติดทะเบียนบางคันก็ทะเบียนปลอม ต้องพูดความจริงครับวันนี้ รถทะเบียนปลอมของตำรวจเนี่ยเยอะแยะ มันเป็นเขาเรียกว่าเอา ไปสืบสวน เอาไปสืบสวนคดีอาญาใช้ทะเบียนจริงไม่ได้เผลอเวลาใครไปชนเชิญใครมาเป็นไง <laughs> รอดตัวรถทะเบียนไม่ใช่ของเรา จริงไหมครับมันเป็นอย่างนี้ น้ำมงก็ฟังลุงเลเนี่ยลุงเลสมัยก่อนไอ้เหี้ยจะไปจับคนร้ายต้องถอดสร้อยคอทองคำไปจำนำไว้ที่โรงรับจำนำเนี่ยมันเป็นมานานแล้วเราก็เข้าใจ ผมว่าคนไทยทุกคนนะครับ โดยสามัญสำนึกเขาก็เข้าใจว่าไอ้เรื่องอย่างนี้กราบขอบพระคุณพี่น้องที่โดเนทมานะครับลงท้ายด้วย.80นะฮะ นั่นแหละ โดยคนไทยทั่วไปเขาก็ทราบเขาก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ช่วยเหลือกันคุณกันจอมพลังก็เลยไป search หาข้อมูลขอบคุณพี่วิสรุตนะครับสำหรับสติกเกอร์หน้าช่องนะฮะ จริงไหมครับ ถูกต้องไหมฮะ นั่นแหละที่ผมบอกให้ฟังก็คือเขาขอมาเป็นการเลยครับเป็นการร้องขอว่าคุณกันจอมพลังมีมูลนิธิมีงบประมาณมีเงินอยู่ช่วยซื้อให้ได้ไหม ตำรวจตระเวนชายแดนเอาไว้ใช้เสร็จทีนี้นะครับไปไปมามากอง ทหารตามแนวชายแดนก็ร้องขอบ้างและอีกอย่างหนึ่งไอ้เกรดสีที่ไปซื้อมันคือเกรดที่ดีที่สุดตอนนี้ เป็นเกรดเดียวที่สามารถทนอาวุธสงครามได้ ยิงไม่เข้าแต่เจ็บชิบหายเลยถ้าโดนเข้าไปทีจุกกระดูกแตกเนี่ยแต่ไม่ตายไม่ทะลุโดนตัว นะครับแต่ความแรงคือน้ำหนักแรงโมเมนตัมมันกระแทกเข้ามาเนี่ยกระดูกอาจจะร้าวอะไรพวกนี้ไงเจ็บปวดครับแต่ไม่ตาย กันจอมพลังเขาก็เลยไป search หาข้อมูลปรากฏว่าที่เขาวางขายอยู่ แผ่นหนึ่งมูลค่า 299.99 ดอลลาร์สหรัฐ คุณกันจอมพลังเขาก็เอามาโชว์พอมาโชว์เสร็จปุ๊บเขาก็ลงมือหาเลยว่าไอ้แหล่งผลิตในไทยมันมีไหมปรากฏว่ามันมีอยู่โรงงานหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ขายแผ่นหนึ่ง 6,000 บาทนะครับราคาที่เขาขายส่งมันมากกว่านั้น แต่เขาเห็นว่าเป็นคุณกันจอมพลังขอบคุณพี่น้องที่โดเนทลงท้ายด้วย.50มานะครับ คุณกันจอมพลังก็เลยไปติดต่อขอซื้อนะครับว่าขอซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาไปบริจาค แน่นอนนะครับการที่มีนักการเมืองบางคนที่ไปอ้างกล่าวว่าคุณกันจอมพลังอ้างกองทัพ ไปซื้อในนามกองทัพนั่นคือเป็นการ นั่นคือเป็นที่พวกมึงคิดเองเออเอง คุณเขาก็ต้องต่อไปคนทำขายเขาก็ต้องถามว่ามึงซื้อไปทำเหี้ยอะไรเป็นร้อยเป็นพัน เขาก็คิดว่ามึงเอาจะเอาไปขายโจรภาคใต้ไงเขาก็กลัวจริงไหมหรือมึงเอาไปค้าขายเองเพราะคนที่มาสั่งทำเป็นพลเรือน พอเขาถามว่าคุณกันจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะเขาก็บอกว่าผมไปให้ตชด.และเขามีหนังสือ ของทางราชการตำรวจไปเขาก็เอาไปให้ดูหนังสือของทหารเขาก็เอาไปให้ดู ไอ้นี่เขาก็โทรไปเช็คไงว่ามีการขอซื้อจริงหรือเปล่า เสร็จทั้งทหารทั้งตำรวจเขาก็บอกว่าอ๋อเราขอรับบริจาค เราขอรับบริจาคจากนั้นในโรงงานก็ ปั่นราคาว่าเอาละเขาขายกันอยู่ที่หมื่นเขาขายสอง แผ่นหนึ่งเท่าไหร่ว่า299 236ใช่ไหม ก็เป็นหมื่นนะหลายหมื่นนะแผ่นหนึ่งอ่ะเขาขายกันจอมพลังหรือ 6,000 คือพูดง่ายๆขายขาดทุนนะ แต่เขาถือว่าเป็นการสนับสนุนหน่วยราชการเขาก็ทำไป ก็ของไม่อยู่แค่นี้ แล้วคนที่อะไรฮะคนที่จะกระทืบกองทัพแล้วจ้องจะกระทืบกองทัพมานานอย่ามาอ้างนะครับว่าโอ้ยปีนี้เราไม่เคยตัดงบประมาณทหารมึงลองตัดดูดิ มึงกล้าตัดหรือเปล่าล่ะใช่ไหมครับ 25,000 ใช่ไหมครับ มึงลองตัดดูในปีนี้ไอ้เหี้ยเขากำลังทะเลาะกับเขมรเขากำลังรบกับเขมรชายแดนไม่ปกติมึงจะไปหั่นงบประมาณเขาก็ลองดู จริงไหม อย่ามาอาศัยสถานการณ์แบบนี้ชิงเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่พรรคเก่าๆอะไรของพวกมึงก็ลุมกระทืบทหารมาอยู่แล้ว ไอ้คนชั่วชั่วไอ้คนเลวๆถ้าจะกระทืบนะไอ้ทหารจังไร ไอ้นายพลส้นตีนอะไรพวกเนี้ย นะครับที่มันไปสร้างปัญหาให้กับกองทัพสร้างปัญหาให้กับประชาชนอยากจะกระทืบอยากจะเหยียบก็เหยียบไปอยากจะทำอะไรก็ทำไป จริงไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยพอ เอาภาพรวมก็บอกว่ากองทัพใช้งบประมาณสุรุ่ยสุร่ายทำนู่นซื้อนี่ซื้อเขาซื้อเรือดำน้ำก็ด่าเขา เขาบอกถ้าอ่าวไทยแม่งดำไปผุบผุบโผล่เรดาร์ก็จับได้เขาไม่ได้หวังที่จะขับเรือดำน้ำไปให้เรดาร์จับไม่ได้แต่เขาต้องการมีเรือดำน้ำเนี่ยเขาจะใช้ขีปนาวุธยิงจากน้ำสู่อากาศ เพราะประเทศเราไม่มีนะครับเครื่องยิงจากน้ำสู่อากาศใต้น้ำสู่อากาศเราไม่มี และไอ้ขีปนาวุธจากใต้น้ำสู่อากาศมันแรงกว่าไอ้ ขีปนาวุธที่มันอยู่บนตัวเรือ นะครับเพราะเขาผลิตมาเนี่ยมันแรงกว่าแล้วมันสามารถที่จะพุ่งออกไปเลียบผิวแม่น้ำได้เลียบผิวทะเลได้เรดาร์จับไม่ได้ มันมีอุปกรณ์หลายอย่างแต่ผมก็เชื่อว่าคนพวกนี้ไอ้คนกลุ่มเนี้ยมันก็รู้ detail ว่าเรือดำน้ำต้องมีอะไรบ้างเครื่องยนต์จะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไง สิ่งหนึ่งที่พวกนี้มันพูดถูกคือการทำรัฐประหารเป็นสิ่งที่ไม่ดี อันนี้เขาก็พูดถูก แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไปเกี่ยวจงคุณจะไปจงเกียรติจงชักกองทัพมันทั้งหมดไม่ได้ นี่โชคดีนะสถานการณ์บ้านเมืองผิดปกติไม่ปกตินะถ้าเป็นปกติอยู่ป่านนี้กองทัพแม่งก็โดนอีกอะ แล้วบอกเราจะสนับสนุนกองทัพเราจะสนับสนุนกองทัพให้มีอาวุธทันสมัยพอเขาจะซื้อก็บอกเป็นไง ฟุ่มเฟือย พอเขาจะซื้อฟุ่มเฟือยแต่พอเวลาไปหาเสียงเราต้องพัฒนากองทัพ อะไรของมึงเนี่ยอะไรของพวกมึง นะครับ จริงไหมพี่น้อง ฉะนั้นการที่คุณกันจอมพลังจะเอาข้าวของไปแจกไปอะไรเนี่ยสามารถทำได้ไม่ผิดกฎหมายแม้แต่น้อยแม้กระทั่งเรื่องเสื้อเกราะนะครับก็ไม่ได้ผิด และที่สำคัญที่สุด มูลนิธิกันจอมพลังเป็นไงก็ไม่ได้มีระบบตัดผ่านบัตรรายเดือน เขาไม่ได้แดกทุกเดือน เขาไม่ได้กินกันทุกเดือน แล้วแต่ใครจะบริจาคก็ว่ากันไป จริงไหมฮะ ฉะนั้นอย่าไปเอาคุณกันจอมพลังมาเป็นสะพานแล้วคุณพวกคุณก็เหยียบหลังเขา ไปถีบกองทัพอย่าทำแบบนั้น ถึง